สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper ดิเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการสร้างฐานของเรานะครับ ให้กับผู้เล่นที่แต่งบ้านไม่ค่อยเก่งหรือสร้าง <laughs> เสียงหลงหรือสร้างบ้าน หรือสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ก็คืออสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่เก่งเรื่องการสร้างฐานอะไรประมาณนี้นะครับ การสร้างฐานในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างฐานแบบขั้นพื้นฐานเนาะ โดยจะมี ห้องพักนะครับ เป็นบ้านของเราเป็นที่นอนหรือว่าเก็บพวกของสะสมพวกอาวุธต่างๆนะครับ ไว้ที่นี่นะครับ และอีกหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คือเป็นเวิร์กช็อปนะ เอาไว้ครับของต่างๆ และสุดท้ายนั่นก็คือแปลงผักนั่นเองนะครับ ซึ่งสามอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสำคัญมากๆนะสำหรับการเล่นแรกๆนะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะทุกคน ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคอของเราเนี่ย ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเนาะ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านกันจริงๆอ่ะ ผมก็อยากให้ทุกคนอ่ะสร้างบ้านไว้ที่คอซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเราจะจัดแจงทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มันจะง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเรารับภารกิจจากคอหลักอะไรเงี้ย มันก็จะโอเคมากขึ้น แล้วมันก็เป็นศูนย์กลางของเกมด้วยนะครับ โอเค ทีนี้พอเราอยู่ที่คอเนี่ย พอมันมีจุดให้วางพื้นได้นะครับ ก็คือจุดตรงนี้เนาะ ผมจะวางไว้สามบล็อกก่อนนะครับสามบล็อกตรงนี้วางไว้ทำไมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเราเล่นไปไกลจนถึงไบโอมทะเลใต้น้ำแล้วเนี่ย เราได้แร่พวกออกทาลีนมา เราสามารถทำประตูวาร์ปได้นะครับ ก็คือผมก็อยากให้วางประตูวาร์ปเนี่ยไว้สักตรงนี้นะครับ ในในแบบช่วงแรกๆนะสำหรับคนที่สร้างบ้านไม่เก่งอะไรเงี้ยเนาะ ก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วประตูวาร์ปเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่สามช่องนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับการวางประตูวาร์ปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็เดินลงมานะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นทางเดินนะ ไอ้ที่ผมอยู่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางเดินหมดเลยนะครับ แล้วก็เดินลงมาห่างกันแค่บล็อกเดียวนะครับ แค่นี้นะ เดินลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของเราหรือว่าเป็นที่พักนะครับ เอาไว้เก็บของ เอาไว้นอน หรือเอาไว้ตกแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำอยู่ที่เก้าคูณสิบบล็อกนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเก้านะครับ เพราะว่าในการทำ บ้านหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าให้มัน balance กันนะทุกคน ก็คือแนะนำให้เป็น เลขคี่นะ พวกเจ็ด เก้า สิบสาม อะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าเราจะมีประตูอีกหนึ่งช่องนั่นเองนะครับ ประตูเนี่ยจะไว้ตรงกลางพอดี แล้วถ้าเกิดว่าเราทำเลขคี่เนี่ย ก็คือประตูเนี่ยมันคือเลขคี่ใช่ไหม สมมติว่าอันนี้ผมทำเก้าช่อง ประตูอยู่ตรงกลาง ซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสี่ ขวาก็จะเป็นสี่ อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเกิดความ balance กันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเลขคู่เนี่ย เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็เป็นสาม อีกข้างหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ มันจะไม่ค่อย balance แล้วก็จะทำให้บ้านไม่สวยนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำ อ่า เป็นเลขคี่นะ ถ้าเกิดว่าทำฝั่งที่เป็นประตูนะครับ แล้วส่วนที่เป็นแนวนอนเนี่ย ผมจะทำเป็นสิบบล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีแบบความกว้างมากขึ้นนะครับ ในการ อ่า ที่เราจะแบบใช้สอยได้มากขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขยายเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนได้เลยนะครับ อันนี้แค่มาทำไกด์ให้ดูเฉยๆนะ ส่วนด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เก้าคูณสิบ เหมือนกัน เพื่อความ balance นั่นเองนะ เวลาเราดูในแผนที่เนี่ย เราจะเห็นเลยว่า มัน balance กันมากๆนะครับ เนี่ยมันจะดูดีมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบทำเกินไปบล็อกหนึ่งเงี้ย มันจะไม่ balance ไง เออ ถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ย มันถือว่า โอเคอยู่นะ เออ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวิร์กช็อปเนาะ เวิร์กช็อปเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ ในช่วง เอ่อ ทุกช่วงของเกมเลยก็ได้นะ ยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็ยิ่งสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนทำไว้จริงๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยทั้งหีบเรานะครับ ทั้งของที่แบบระเกะระกะอะไรเงี้ย เราจะไม่มีที่ไว้นะ เพราะว่าเราไม่รู้จะไว้ตรงไหน ทีนี้เวลาพอเราสำรวจเยอะๆเนี่ย ทั้งหีบทั้งของนู่นนี่นั่นเนี่ย เราจะแยกไม่ออกแล้ว แล้วมันก็จะรกมากๆ ถ้าเกิดว่าเราจะมาสร้างฐานในช่วงเวลานั้นอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งยากมากๆ เพราะเราต้องทุบหีบ แล้วในหีบก็มีของอีกอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเกิดความยุ่งยากมากๆ ถ้าเกิดว่าสร้างไว้ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ มันจะดีมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เก้าคูณสิบ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะทุกคน ตรงนี้นะครับ ทุกคนสังเกตไหมว่าผมจะเว้น อ่า บล็อกเอาไว้หนึ่งบล็อกนะครับ ตรงทางเดินเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเกิดการตกแต่งพวกของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้หรือว่า figure ต่างๆอะไรเงี้ย อยู่ในบริเวณที่แบบว่าข้างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเราเว้นช่องเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับทุกคน โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ก็มาข้างล่างกันบ้างนะ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแปลงผักแล้วนะครับ สังเกตไหมทุกคน แปลงผักเนี่ย มันจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ คือแปลงผักที่ผมทำเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล็ก แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมมากๆเลย ช่วงแรกๆเนี่ย ก็ถือว่าใช้สอยได้แล้วนะครับ คือตรงนี้ผมจะทำอยู่ที่ เจ็ดคูณสิบ บล็อกนั่นเองนะ เหมือนเดิมครับทุกคน ก็คือ อ่า ตรงประตูเนี่ยทำเป็นเลขคี่เนาะ แล้วก็ด้านแนวยาวเนี่ย ก็คือทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลย แต่อันเนี้ยที่ผมทำ เจ็ดคูณสิบ เนี่ย เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีจอบสกาเลตแล้วเนี่ย มันจะมีการพื้นที่เนี่ย ในการพรวน เออ มันจะเยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดเราคลิกขวาเนี่ย เห็นไหม มันจะเต็มพื้นที่เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม ทีเนี้ยเวลาเราเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย มันก็จะได้เก็บเกี่ยวง่าย แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มาพรวนฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาเมล็ดมาใส่แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะค่อยสร้างทีละจุดก่อนนะครับ อย่างเช่นการสร้างไอ้ตรง อ่า ที่พักของเราเนี่ย ตรงนี้เราวางไกด์หมดแล้วใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าใครจะทำตามผมนะครับ ก็ทำตาม นี้เลยก็ได้นะ วางพื้นไม้เป็นไกด์ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็วางกำแพงไม้นะครับ ทับพื้นไปเลยนะ แบบนี้ไปเลย นี่ วางทับไปเลยนะครับ คลิกค้างไปเลยนะ แบบนี้เลย ค่อยๆวางไปครับ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวมันเกิน อ้าว ทีนี้พอมันเหลือจุดตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็เอาประตูมาใส่ได้เลยนะครับ ชึบแบบนี้เห็นไหม มันจะพอดีเลยนะครับ นี่ดีมากเลย ทีนี้ข้างในเนี่ยเราก็วางพื้นไปเลยนะครับ คือช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะหาวัสดุเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ก่อนนะครับ คือทุกคนวางไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยแบบถ้ามีของใหม่มีแร่หรือว่ามีพวกของตกแต่งใหม่ๆ พวกพื้นใหม่ๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็ค่อยมาปรับมาเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมวางพื้นหมดแล้วใช่ไหม ต่อมานะครับ ก็ได้เวลานะครับ วางเตียงแล้วนะครับ นี่เลย เราก็วางเตียงไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราดีไซน์เลยนะ ผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำกำแพงนะครับ กั้นไว้สักนิดนึง แบบนี้ อันนี้คือห้องส่วนตัวไง นี่ <laughs> ห้องส่วนตัวนี่ก็ วางประตูไว้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราต้องมีคบไฟด้วยนั่นเองนะ นี่ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ชึบ นี่ เป็นไง สว่างละ แล้วก็วางไว้ตรงนี้สักหนึ่งจุดแบบนี้นะครับ อืม เสร็จปุ๊บ ห้องนี้นะครับ เราสามารถที่จะแบบ อะแดปได้เลยว่าห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วเนี่ย เราจะทำเป็นห้องอะไรอีกนะครับ สมมุติอย่างผมเนี่ย ผมก็จะทำเป็นนี่เลย เป็นห้องเก็บของนะครับ แบบนี้ ผมก็จะแบบ อ่ะ อันนี้ก็มาจะเก็บของนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเนาะ คือว่าของบางอย่างอ่ะ เราก็ต้องหาที่เก็บ เช่น พวกของมีค่านะครับ แล้วก็พวก เอ่อ ของที่เป็นพวกอาวุธหรือเป็นอะไรพวกเนี้ย เราจะไม่ค่อยมีที่เก็บกันนะครับ ให้เราเนี่ยมาเก็บไว้ในห้องนอนของเราก็ได้ หรือห้องส่วนตัว หรือทำห้องแยกนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเนี่ย ก็แนะนำว่าให้อยู่ในห้องนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราจะเก็บของเราก็กดเข้ามาแล้วก็ อ่ะ เก็บชุดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากๆเลย โอเค ต่อมาก็จะเป็นห้องต่อไปนะครับ นั่นก็คือเป็นห้องเวิร์กช็อปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยทุกคน ก็วางบล็อกนะครับ ตามพื้นได้เลยนะ ที่เราไกด์เอาไว้นะ นี่วางไปเลย ชึบ อืม มันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าวางไกด์ไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็ปิดชึบแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวางบล็อกเนี่ย มันก็จะบังแสงใช่ไหม เราก็ติดไฟไปสักนิดนึงนะครับ นี่ติดไฟไปหน่อย มืดเหลือเกิน คือคบไฟเนี่ยมันสามารถติดที่กำแพงได้นะครับ นี่ เรียบร้อย ทีนี้เราก็วางพื้นเช่นเคยนะครับ ไม่รู้พื้นจะพอหรือเปล่า <laughs> เอาพื้นมาน้อยเกิน อ่ะ วางไปก่อนนะครับ ชึบ โอเค พื้นไม่พอเดี๋ยวผมขอคราฟนิดนึงนะ ชึบ เราก็คราฟกันตรงนี้เลยทุกคน สดๆร้อนๆ นี่เลย คราฟไปเลยนะครับ ชึบ อืม ได้มาละ อ่ะ ปูต่อ คือถามว่าจำเป็นต้องปูพื้นไหมเนี่ย ผมคิดว่ามันแล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมเนี่ยปูให้มันเป็นระเบียบก็จะดูดีที่สุดนะครับ โอเค ทีนี้ห้องเวิร์กช็อปก็เสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้ถึงขั้นที่เราต้องวางพวกของแล้ว คือถ้าคำแนะนำของผมเนี่ยให้วางหีบนะครับ ไว้ตรงกลางของโต๊ะครับทุกอย่างนะ คืออย่างนี้ทุกคน สมมติว่าตรงนี้คือทางเดินเราใช่ไหม ทางเดินเราปุ๊บ เราต้องเดินได้แบบ อ่ารอบๆโต๊ะเลยนะทุกคน ทีนี้พอเราคิดแล้วว่าเราสามารถเราต้องเดินรอบได้ เสร็จปุ๊บ ไอช่องต่อไปเนี่ยคือวางของใช่ไหม วางของ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราต้องวางตรงไหนดีวะ ทีนี้ผมจะวางไว้สักตรงกลางเลยนะทุกคน วางไว้สักตรงกลาง ประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะ เสร็จปุ๊บ ผมวางโต๊ะคราฟเลย พวกโต๊ะเครื่องมือโต๊ะคราฟอะไรเงี้ยวางได้หมดเลยนะครับ ผมก็จะวางพวกนี่เลย พวกโต๊ะต่างๆนะ วางไปได้เลยนะครับ เอาเป็นอันนี้ อืม แล้วก็มีโต๊ะอะไรอีก วางไว้ให้หมดเลยนะ อันนี้ผมก็เอามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ วางไป ชึบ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  อ่ะ ชึบ แบบนี้นะทุกคน ทีนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ย เอาของเนี่ยใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีไม้อยู่ใช่ไหม ผมก็ใส่ไป แบบนี้นะครับ แล้วก็วางอะไรได้อีกไหม น่าจะไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ สมมตินะ ผมวางหม้อไปด้วย ผมวางเตาไปด้วย อ่ะ แบบนี้ คือเมื่อก่อนนะทุกคน เราจะสามารถวางได้แค่สี่โต๊ะเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกโต๊ะคราฟต่างๆเนี่ยสามารถวางมุมทะแยงได้แล้วนั่นเองนะ เมื่อก่อนวางสี่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้วางเพิ่มได้อีกสี่นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นหีบเล็กเนี่ย วางได้ถึงแปดโต๊ะเลยนะทุกคน ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้โต๊ะงานไม้ใช่ไหม แต่ผมไม่มีของในตัวเลย แต่ว่ามันมาอยู่ในหีบใช่ไหม ลองใช้ดูดิใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ วิธีดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ ให้เราเมาส์ไปชี้ดูนะทุกคน นี่เลย เห็นไหมทุกคน ว่ามีไม้หนึ่ง แล้วก็กำแพงดินหนึ่ง กำแพงดินเนี่ยอยู่ที่ตัวผม แล้วก็ไม้เนี่ยอยู่ในหีบเห็นไหมครับ ซึ่งมันสามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน มันจะสะดวกสบายแบบสุดๆเลยนะ ต่อมานะครับ ก็เหมือนเดิมทุกคนก็ปักไฟนะครับ เพื่อความสว่างของห้องนั่นเองนะ นี่ เราจะได้รู้ไงว่า เออ ของมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไปนะ นี่แบบนี้เองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับการทำห้องเวิร์กช็อปนะ ถ้าเกิดว่าใครดูแบบ เฮ้ย มัน มันยังไม่ balance เลย มันยังแบบเล็กๆอยู่หรืออะไรอยู่นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย เราไปตีบอส อย่างเช่น อ่า บอสสลามส้มใช่ไหม เราก็จะได้กล่องใหญ่มา แล้วถ้าเกิดว่าเราเอากล่องใหญ่มาวางเนี่ย มันก็จะเกิดความ balance พอดี เพราะว่ากล่องใหญ่เนี่ยมันจะใช้สองช่องนั่นเองนะ อันนี้ผมวางหีบเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย balance นิดนึง เพราะว่ามันเป็นกล่องเล็กนะครับ แต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ คือ คำแนะนำของผมเนี่ยคือว่าให้เราเดินให้เราสามารถเดินได้รอบด้านอย่างนี้นะครับ สามารถเดินได้รอบด้านแค่นี้ก็พอแล้วนะ เพราะว่าเราจะสามารถใช้ได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับโต๊ะเวิร์กช็อปนะทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นสวนของเราบ้างนะครับ สวนเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ก็คือมีแค่เรามีเมล็ดใช่ไหมแล้วเราก็มาปลูกแล้วก็รดน้ำแค่นั้นจบนะครับ แต่ว่าจะมีอีกนิดนึงที่ผมแนะนำนะ ก็คือให้วางรั้วไปด้วยนะทุกคน วางรั้วแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องวางรั้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย อ่ามอนพวกสลามส้มนะครับ มันจะเข้ามาในฟาร์มนะทุกคน คือบางทีสลามส้มอ่ะมันไม่ทำอะไรหรอก แต่ว่าบางทีอ่ะมันจะมีพวกสลามตัวสีแดงมาด้วยนะครับ แล้วเวลาเราเดินผ่านอะไรเงี้ย บางทีผักเราไม่อยากเก็บ เพราะว่าตัวเราเนี่ยของมันเต็มใช่ไหมแล้วก็ไม่อยากให้ของมันลอย บางทีเนี่ยไอ้พวกสลามแดงเวลามันเห็นเราเนี่ยแล้วมันอยู่ในฟาร์มอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้มันมันตีอย่างเงี้ย ก็คือผักก็ลอย <laughs> อะไรเงี้ยมันจะมันจะเกิดแบบความยุ่งยากได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็คือล้อมรั้วนะครับ ทุกคนง่ายสุดนะ แล้วดีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ทำการล้อมรั้วเรียบร้อยนะ นี่ รั้วนี่ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ เพราะว่ามันกันมอนได้นะครับ แล้วก็สวยงามอีกต่างหากนะครับ ทุกคนนี่แบบนี้เนาะ ก็คือตรงนี้ก็เอาประตูมาปิดนะ แต่ผมคามาแค่เดียวนะ ทีนี้ของหมดเข้าไปคราฟใหม่นะครับ แบบนี้ อ้าว แร่ทองแดงเหรอ ได้เลย นี่เลยเรามีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไง มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาโต๊ะคราฟเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาเราจะไปคราฟของคราฟอะไรเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบ เฮ้ย โต๊ะอยู่ไหนวะ เราไปวางไว้ตรงไหน ตรงนู้นตรงนี้ข้างล่างข้างบนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเป็นห้องนะครับ แล้วก็วางให้มันเป็น อ่า ระเบียบเรียบร้อยเนี่ย เราจะใช้งานง่าย เราก็จะหาง่าย แล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ได้ละ แล้วเราก็มาที่โต๊ะตรงนี้ครับ ประตูต่ออีกสักหนึ่งอัน เสร็จแค่นี้เลย แล้วเราก็มาปิด ชุบ เรียบร้อย ถ้าเกิดเรามีเมล็ด เราก็มาปลูกนะครับ ในนี้นะ แล้วก็รดน้ำแค่นั้นเองนะครับ ทุกคน ง่ายๆ เนี่ย เสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามอนเราจะมายุ่งไหม มอนจะมาตีผักเราหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะได้ออกไปผจญภัยหาแร่หาอะไรได้อย่างสบายใจนะทุกคน แล้วก็กลับมาเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ผักโตแล้ว แล้วเราต้องไปเก็บที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีความสวยงาม มีความเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะ สำหรับ การแนะนำแบบเบื้องต้นจริงๆนะครับ สำหรับการสร้างฐานนะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ สำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับคนเจ๋งๆแล้วเนี่ย อาจจะแบบปล่อยผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่า คลิปนี้เนี่ยทำมาเพื่อคนที่สร้างบ้านไม่เก่งนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นผู้เล่นใหม่เริ่มต้นไม่รู้ว่าต้องสร้างฐานแบบไหนนะครับ ในช่วงเริ่มแรกนะ ก็การสร้างฐานแบบนี้ก็ไม่เลวเลยนะทุกคน ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ